สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆช่องขวัญใจพระเครื่องนะคะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามค่ะ ช่องทางการติดต่อนะคะ โทร ศูนย์ แปด สี่ ห้า เก้า หก สอง ศูนย์ ศูนย์ ห้า ค่ะ โทร ศูนย์ แปด สี่ ห้า เก้า หก สอง ศูนย์ ศูนย์ ห้า ค่ะ เบอร์นี้สามารถเพิ่มเพื่อนทางไลน์ได้เลยนะคะ เบอร์นี้สามารถเพิ่มเพื่อนทางไลน์ได้เลยค่ะ ไลน์น้องชื่อปุ้มปุ้ยนะคะ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code เพิ่มเพื่อนทางไลน์ได้เลยนะคะ พระน้องเป็นพระเหมาพระบ้านนะคะ พระเหมาพระบ้าน พระเช่าเหมารวมนะคะ ต่างที่มาต่างคณาจารย์นะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทค่ะ รบกวนพี่ๆดูกันให้ชอบดูกันให้ใช่นะคะ ถูกใจแล้วโทรมาหาน้องได้เลยค่ะ เวลาพี่ๆโทรมารบกวนพี่ๆบอก อี พี บอกองค์บอกแถวนะคะ พี่ๆจะได้ไม่ต้องเสียเวลาหาพระ รอน้องหาพระนานนะคะ เพราะน้องจำหน้าพระไม่ค่อยได้ค่ะ องค์ที่หนึ่งนะคะ องค์ที่หนึ่งค่ะ พระสมเด็จนะคะ ด้านหน้านะคะ งานเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะ สภาพสวยงามแบบนี้เลยค่ะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ องค์นี้น้องเปิดให้พี่ๆในราคาหกร้อยบาทนะคะ หกร้อยบาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทค่ะ ด้านหลังนะคะ ดูกันให้ชอบดูกันให้ใช่นะคะ ถูกใจแล้วโทรมาหาน้องได้เลยค่ะ องค์ที่สองนะคะ องค์ที่สองค่ะ พระสมเด็จนะคะ ด้านหน้าค่ะ งานเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะ สภาพสวยงามแบบนี้เลยค่ะ พี่คนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยนะคะ องค์นี้น้องเปิดให้พี่ๆในราคาหกร้อยบาทนะคะ หกร้อยบาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทค่ะ ด้านหลังนะคะ ดูกันให้ชอบดูกันให้ใช่นะคะ ถูกใจแล้วโทรมาหาน้องได้เลยค่ะ องค์นี้เป็นองค์ที่สองของแถวที่หนึ่งนะคะ องค์ที่สองของแถวที่หนึ่งค่ะ ต่อมาเป็นองค์ที่สามนะคะ สมเด็จปกโพนะคะ พระสมเด็จปกโพหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะ พระสมเด็จปกโพหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีค่ะ ด้านหลังนะคะ ดูกันให้ชอบดูกันให้ใช่นะคะ ถูกใจแล้วโทรมาหาน้องได้เลยค่ะ เนื้อหามวลสารแน่นๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้น้องได้มาพร้อมกรอบพลาสติกกันน้ำมาแบบนี้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ พาน้องขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ ต่อมาเป็นองค์ที่สี่นะคะ องค์ที่สี่ค่ะ พระสมเด็จนะคะ ด้านหน้านะคะ งานเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะ สภาพสวยงามแบบนี้เลยค่ะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ พระน้องขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ องค์นี้เป็นองค์ที่สี่แถวที่หนึ่งนะคะ พระสมเด็จวัดระฆังนะคะ ดูกันให้ชอบดูกันให้ใช่ค่ะ ถูกใจแล้วโทรมาหาน้องได้เลยค่ะ องค์นี้น้องเปิดให้พี่ๆในราคาหกร้อยบาทนะคะ หกร้อยบาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะ ด้านหลังนะคะ ดูกันให้ชอบดูกันให้ใช่นะคะ ถูกใจแล้วโทรมาหาน้องได้เลยค่ะ องค์ที่ห้านะคะ องค์ที่ห้าแถวที่หนึ่งนะคะ พระสมเด็จนะคะ ด้านหน้านะคะ งานเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะ สภาพสวยงามแบบนี้เลยนะคะ พี่คนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ พระน้องขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ องค์นี้น้องเปิดให้พี่ๆในราคาหกร้อยบาทนะคะ หกร้อยบาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะ ด้านหลังนะคะ ดูกันให้ชอบดูกันให้ใช่นะคะ ถูกใจแล้วโทรมาหาน้องได้เลยค่ะ องค์นี้เป็นองค์ที่ห้านะคะ องค์ที่ห้าแถวที่หนึ่งนะคะ น้องได้มาเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำมาแบบนี้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ พระน้องขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยนะคะ องค์นี้น้องเปิดให้พี่ๆในราคาหกร้อยบาทนะคะ หกร้อยบาทค่ะ อี พี นี้น้องเปิดให้พี่ๆในราคาหกร้อยบาททุกองค์เลยนะคะ พระราคานี้น้องไม่มีรับประกันนะคะ พระราคานี้น้องไม่มีรับประกันค่ะ รบกวนพี่ๆดูกันให้ชอบดูกันให้ใช่นะคะ ถูกใจแล้วโทรมาหาน้องได้เลยค่ะ องค์ที่หกแถวที่หนึ่งนะคะ พระสมเด็จวัดเกศชัยโยนะคะ พระสมเด็จเกศชัยโยนะคะ ด้านหน้านะคะ เนื้อหามวลสารแน่นๆแบบนี้เลยนะคะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะ สภาพสวยงามแบบนี้เลยค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ ด้านหลังนะคะ ดูกันให้ชอบดูกันให้ใช่นะคะ องค์นี้น้องได้มาพร้อมกรอบแบบนี้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ พระน้องขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยนะคะ ต่อมาเป็นองค์ที่หนึ่งแถวที่สองนะคะ องค์ที่หนึ่งแถวที่สองค่ะ พระปิดตานะคะ พระปิดตานะคะ พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะ เนื้อเป็นสีแบบนี้นะคะ พี่คนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ องค์นี้น้องเปิดให้พี่ๆในราคาหกร้อยบาทนะคะ หกร้อยบาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะ ด้านหลังนะคะ ดูกันให้ชอบดูกันให้ใช่นะคะ ถูกใจแล้วโทรมาหาน้องได้เลยค่ะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ องค์นี้น้องเปิดให้พี่ๆในราคาหกร้อยบาทนะคะ หกร้อยบาทค่ะ ต่อมาเป็นองค์ที่สองนะคะ พระปิดตานะคะ พระปิดตาพิมพ์ปั้นนะคะ หลวงพ่อคนวัดบางแซะนะคะ เนื้อผง เนื้อผงคุกรักแบบนี้นะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ด้านข้างค่ะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ องค์นี้น้องเปิดให้พี่ๆในราคาหกร้อยบาทนะคะ หกร้อยบาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะ พระปิดตานะคะ หลวงพ่อคนวัดบางแซะนะคะ ดูกันให้ชอบดูกันให้ใช่นะคะ ใต้ฐานค่ะ ถูกใจแล้วโทรมาหาน้องได้เลยนะคะ องค์นี้น้องเปิดให้พี่ๆในราคาหกร้อยบาทนะคะ หกร้อยบาทค่ะ ต่อมาเป็นองค์ที่สามแถวที่สองนะคะ องค์ที่สามแถวที่สองค่ะ หลวงปู่ทวดนะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ องค์นี้เลี่ยมกรอบโบราณมาแบบนี้นะคะ องค์นี้ใส่กรอบโบราณแบบนี้นะคะ พี่คนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ด้านหลังนะคะ มีอักขระแบบนี้นะคะ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ ดูกันให้ชอบดูกันให้ใช่นะคะ ถูกใจแล้วโทรมาหาน้องได้เลยค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ ต่อมาเป็นองค์ที่สี่แถวที่สองนะคะ องค์ที่สี่แถวที่สองค่ะ พระสมเด็จนะคะ ด้านหน้านะคะ เนื้อผงจุ่มรักแบบนี้นะคะ เนื้อผงจุ่มรักแบบนี้นะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ด้านข้างค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ พระสมเด็จนะคะ สมเด็จค่ะ ดูกันให้ชอบดูกันให้ใช่นะคะ ถูกใจแล้วโทรมาหาน้องได้เลยค่ะ องค์นี้น้องเปิดให้พี่ๆในราคาหกร้อยบาทนะคะ หกร้อยบาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะ ด้านข้างค่ะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ องค์นี้น้องเปิดให้พี่ๆในราคาหกร้อยบาทนะคะ หกร้อยบาทค่ะ ต่อมาเป็นองค์ที่ห้านะคะ องค์ที่ห้าแถวที่สองนะคะ องค์ที่ห้าแถวที่สองนะคะ พระปิดตานะคะ พระปิดตาหลวงพ่อจีนนะคะ พระปิดตาหลวงปู่จีนวัดท่าลาดนะคะ พระปิดตาหลวงปู่จีนวัดท่าลาดนะคะ ลงรักปิดทองมาแบบนี้นะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้นะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังนะคะ ด้านข้างค่ะ ใต้ฐานนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ พระน้องขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์นะคะ วัดพระปิดตานะคะ หลวงปู่จีนนะคะ หลวงปู่จีนวัดท่าลาดนะคะ ดูกันให้ชอบดูกันให้ใช่นะคะ ถูกใจแล้วโทรมาหาน้องได้เลยนะคะ ดูกันให้ชอบดูกันให้ใช่ถูกใจแล้วโทรมาหาน้องได้เลยค่ะ องค์นี้น้องเปิดให้พี่ๆในราคาหกร้อยบาทนะคะ หกร้อยบาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะ ดูกันให้ชอบดูกันให้ใช่ค่ะ องค์ที่หกนะคะ องค์ที่หกแถวที่สองนะคะ พระรอดนะคะ พระรอดค่ะ พระรอดนะคะ พี่คนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ พระรอดหลวงพ่อ หลวงพ่อแพรนะคะ พระรอดหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะคะ พี่คนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ พระผงเนื้อดินนะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังนะคะ ด้านข้างค่ะ ใต้ฐานนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ พระน้องขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ องค์นี้น้องเปิดให้พี่ๆในราคาหกร้อยบาทนะคะ หกร้อยบาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะ ดูกันให้ชอบดูกันให้ใช่ค่ะ ถูกใจแล้วโทรมาหาน้องได้เลยนะคะ ต่อมาเป็นองค์ที่เจ็ดนะคะ องค์ที่เจ็ดแถวที่สองนะคะ พระปิดตานะคะ พระปิดตาพิมพ์เล็กแบบนี้นะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ด้านข้างค่ะ พระผงเนื้อดินนะคะ พระปิดตาองค์เล็กแบบนี้นะคะ พิมพ์เล็กแบบนี้นะคะ ด้านข้างค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ พระผงเนื้อดินนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ด้านล่างนะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยค่ะ องค์นี้น้องเปิดให้พี่ๆในราคาหกร้อยบาทนะคะ หกร้อยบาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะ องค์ที่แปดนะคะ องค์ที่แปดค่ะ หลวงพ่อทวดนะคะ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ ด้านหน้านะคะ งานเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะ สภาพสวยงามแบบนี้นะคะ ด้านข้างค่ะ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ เนื้อว่านนะคะ ด้านข้างค่ะ ใต้ฐานนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ พระน้องขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ องค์นี้น้องเปิดให้พี่ๆในราคาหกร้อยบาทนะคะ หกร้อยบาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะ องค์ที่เก้านะคะ องค์ที่เก้าค่ะ พระปิดตานะคะ มีรอยยันสองข้างแบบนี้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยนะคะ พระปิดตาขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ องค์นี้น้องเปิดให้พี่ๆในราคาหกร้อยบาทนะคะ หกร้อยบาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะ รบกวนพี่ๆดูกันให้ชอบดูกันให้ใช่นะคะ ถูกใจแล้วโทรมาหาน้องได้เลยค่ะ องค์ที่หนึ่งแถวที่สามนะคะ องค์ที่หนึ่งแถวที่สามนะคะ หลวงพ่อทวดนะคะ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ ด้านหน้านะคะ งานเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะ สภาพสวยงามแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ พระน้องขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมแบบนี้นะคะ ด้าน พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ องค์นี้ด้านข้างมองไม่เห็นนะคะ เพราะว่าเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำมาแบบนี้นะคะ เจ้าของเดิมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำมาแบบนี้ค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ องค์นี้น้องเปิดให้พี่ในราคาหกร้อยบาททุกองค์เลยนะคะ หกร้อยบาททุกองค์เลยค่ะ เหรียญหล่อโบราณนะคะ เหรียญหล่อโบราณพระพุทธนะคะ ด้านข้างเป็นดอกพิกุลทองแบบนี้นะคะ เหรียญหล่อโบราณนะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ด้านข้างค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ องค์นี้น้องเปิดให้พี่ๆในราคาหกร้อยบาทนะคะ หกร้อยบาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะ องค์ที่สามนะคะ องค์ที่สามค่ะ หลวงปู่ศรีนะคะ หลวงปู่ศรีรุ่นพิเศษนะคะ สองห้าหนึ่งแปดนะคะ วัดเขาถ้ำบุญนาคนะคะ อำเภอตาคีจังหวัดนครสวรรค์นะคะ รุ่นพิเศษค่ะ หนึ่งห้าสองห้าหนึ่งแปดนะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ องค์ที่สามแถวที่สามนะคะ หลวงปู่ศรีนะคะ หลวงปู่ศรีค่ะ ดูกันให้ชอบดูกันให้ใช่ค่ะ ถูกใจแล้วโทรมาหาน้องได้เลยนะคะ องค์ที่สี่แถวที่สามนะคะ องค์ที่สี่แถวที่สามค่ะ เหรียญพญาเต่าแบบนี้นะคะ องค์น้อยนะคะ พญาเต่าพิมพ์เล็กนะคะ พิมพ์เล็กนะคะ รุ่นเฮงกับเฮงนะคะ รุ่นเฮงกับเฮงวัดไซทองนะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ด้านข้างมีรอยยันแบบนี้นะคะ มีรอยจานเป็นรูปยันแบบนี้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังนะคะ หลวงพ่อหลิวนะคะ พญาเต่าหลวงพ่อหลิวนะคะ วัดไซทองพัฒนานะคะ สองห้าสามเก้านะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ อักขระคมชัดแบบนี้นะคะ ลายเส้นอักขระคมชัดแบบนี้ค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ด้านข้างค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ องค์นี้น้องเปิดให้พี่ๆในราคาหกร้อยบาทนะคะ หกร้อยบาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ ต่อมาเป็นองค์ที่ห้านะคะ องค์ที่ห้าแถวที่สามนะคะ หลวงปู่ทิมนะคะ เหรียญเสมาหลวงปู่ทิมนะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังนะคะ ที่ระลึกฉลองอายุครบแปดรอบนะคะ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะคะ พศสองห้าหนึ่งแปดนะคะ ด้านข้างค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยนะคะ องค์ที่หกนะคะ องค์ที่หกค่ะ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ เหรียญเสมาหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ ด้านหน้านะคะ งานเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ฉลองพระชัญญาพระชันษาครบหนึ่งร้อยปีนะคะ สามตุลาสองห้าห้าหกนะคะ ด้านหลังมีอักขระแบบนี้นะคะ ด้านบนมีรอยยันแบบนี้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ องค์นี้น้องเปิดให้พี่ๆในราคาหกร้อยบาทนะคะ หกร้อยบาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยค่ะ องค์ที่เจ็ดนะคะ องค์ที่เจ็ดแถวที่สามนะคะ หลวงพ่อแดงนะคะ หลวงพ่อแดงนะคะ ด้านล่างมีตอกเลขหนึ่งแบบนี้นะคะ ขอโทษทีนะคะ อ๋อ ด้านล่างมีรอยจานดอเด็กแบบนี้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ หลวงพ่อแดงนะคะ หลวงพ่อแดงค่ะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังนะคะ วัดเขาบันไดอิฐนะคะ จังหวัดเพชรบุรีนะคะ สองห้าสามเจ็ด ค่ะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้อง ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ ด้านข้างนะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้อง ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ ด้านข้างค่ะ ดูกันให้ชอบ ดูกันให้ใช่นะคะ ถูกใจแล้วโทรมาหาน้องได้เลยค่ะ องค์ที่แปดแถวที่สามนะคะ หลวงพ่อพรหมปัญโยนะคะ หลวงปู่ดูนะคะ หลวงปู่ดูนะคะ หลวงพ่อดูนะคะ ด้านหน้านะคะ เหรียญยืนแบบนี้นะคะ หลวงปู่ดูนะคะ พี่คนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ อนุตายาปิ วัดสแกนะคะ จังหวัดอยุธยา สองห้าสองหก นะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านข้างนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ ต่อมาเป็นองค์ที่หนึ่งแถวที่สี่นะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ หลวงพ่อเงิน หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะคะ ด้านหน้านะคะ งานเก่าๆแบบเดิมแบบนี้นะคะ สภาพสวยงามแบบนี้เลยนะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังนะคะ หลวงพ่อเงิน สองห้าศูนย์ศูนย์ นะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ องค์นี้น้องเปิดให้พี่ๆในราคาหกร้อยบาทนะคะ หกร้อยบาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะ ต่อมาเป็นองค์ที่สองนะคะ รุ่นย้อนยุคนะคะ หลวงปู่จันทร์นะคะ พศสองสี่เจ็ดแปดนะคะ ด้านหลังนะคะ วัดนางหนูนะคะพศสองห้าห้าสองนะคะ ด้านหลังนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยนะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ น้องเปิดให้พี่ๆในราคาหกร้อยบาททุกองค์เลยนะคะหกร้อยบาททุกองค์เลยค่ะ องค์ที่สามแถวที่สี่นะคะ พระครูรุ่งนะคะ พระครูรุ่งวัดท่ากระบือนะคะ ด้านหน้านะคะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะ สภาพสวยงามแบบนี้นะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังนะคะพศสองสี่แปดสี่นะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ น้องเปิดให้พี่ๆในราคาหกร้อยบาททุกองค์นะคะ ต่อมาเป็นองค์ที่สี่แถวที่สี่นะคะ หลวงปู่คงนะคะ หลวงปู่คงนะคะ เหรียญสวยๆเดิมๆแบบนี้นะคะ สภาพสวยงามแบบนี้เลยนะคะ เหรียญเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ มียันมีอักขระลายเส้นคมชัดแบบนี้นะคะ ด้านข้างค่ะ วัดถ้ำขุนไกรนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์นะคะ องค์นี้น้องเปิดให้พี่ๆในราคาหกร้อยบาทนะคะ หกร้อยบาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะ ต่อมาเป็นองค์ที่ห้านะคะ องค์ที่ห้าแถวที่สี่นะคะ เหรียญพรหมวิหารสี่นะคะ หลวงพ่อทวดนะคะ หลวงพ่อทวดค่ะ ด้านหน้านะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังนะคะ พระครูธรรมะ ภาระพาทรนะคะ วัดพลาลานุภาพนะคะ พศสองห้าห้าสามนะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ด้านหน้านะคะ ลายเส้นคมชัดแบบนี้เลยนะคะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะ สภาพสวยงามแบบนี้เลยค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ น้องเปิดให้พี่ๆในราคาหกร้อยบาททุกองค์เลยนะคะ ต่อมาเป็นองค์ที่หกแถวที่สี่นะคะ หลวงพ่อโอ๊ตนะคะ หลวงพ่อโอ๊ตค่ะ ด้านหน้านะคะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะ สภาพสวยงามแบบนี้นะคะ ด้านหลังค่ะ ที่ระลึกฉลองศาลเจ้า ดาบทองนะคะ ศาลเจ้าพ่อดาบทองนะคะ พศสองห้าสามศูนย์นะคะ ด้านหลังมียันมีอักขระแบบนี้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ด้านข้างค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยนะคะ องค์นี้น้องเปิดให้พี่ๆในราคาหกร้อยบาทนะคะ หกร้อยบาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะ องค์ที่เจ็ดแถวที่สี่นะคะ พระอาจารย์ขันนะคะ พระอาจารย์ขันค่ะ ด้านหน้าค่ะ องค์นี้เป็นห่วง ห่วงเป็นห่วงเชื่อมโบราณแบบนี้นะคะ วัดนกกระจาบนะคะ ด้านหลังมียันแบบนี้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ น้องเปิดให้พี่ๆในราคาหกร้อยบาททุกองค์เลยนะคะ หกร้อยบาททุกองค์เลยค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะ องค์ที่แปดแถวที่สี่นะคะ หลวงพ่อลีนะคะ พระอาจารย์ลีเจ้าอาวาสวัดอโศการามนะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ องค์นี้น้องเปิดให้พี่ๆในราคาหกร้อยบาทนะคะ หกร้อยบาท โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะ องค์ที่หนึ่งแถวที่ห้านะคะ หลวงปู่คร่ำนะคะ หลวงปู่คร่ำค่ะ เหรียญเก่าๆเดิมๆนะคะ สภาพสวยงามแบบนี้นะคะ องค์นี้น้องได้มาพร้อมกรอบกันน้ำพลาสติกแบบนี้นะคะ รุ่นเสาห้านะคะ วัดวังว่านะคะ จังหวัดระยองนะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ องค์ที่สองแถวที่ห้านะคะ เหรียญหล่อรูปหล่อนะคะ พระรูปหล่อหลวงพ่อโสธรนะคะ พระรูปหล่อหลวงพ่อโสธรนะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังนะคะ หกแปดสิบปีนะคะ เหรียญแปดสิบปีนะคะ กรมตำรวจแปดสิบปีนะคะ ด้านข้างค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ องค์นี้น้องเปิดให้พี่ๆในราคาหกร้อยบาทนะคะ องค์ที่สามแถวที่ห้านะคะ หลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะคะ ด้านหน้านะคะ เหรียญเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะ สภาพสวยงามแบบนี้นะคะ ด้านข้างค่ะ พระครูวิสัยโสพลหลวงปู่ทิมนะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์นะคะ องค์นี้น้องเปิดให้พี่ๆในราคาหกร้อยบาทนะคะ หกร้อยบาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะ องค์ที่สี่แถวที่ห้านะคะ หลวงพ่อฉุยนะคะ พศหกห้านะคะ พระสุวรรณมุนีนะคะ หลวงพ่อฉุยนะคะ หลวงพ่อฉุยค่ะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะ ด้านข้างค่ะ สภาพสวยงามแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยนะคะ ด้านข้างค่ะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยนะคะ องค์ที่ห้าแถวที่ห้านะคะ พระอุปชาแขกนะคะ พระอุปชาแขกนะคะ วัดบางปลานะคะ ด้านหน้านะคะ งานเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะ ด้านข้างค่ะ รุ่นพิเศษนะคะ พศสองสี่แปดแปดนะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ องค์นี้นะคะ พระอุปชาแขกนะคะ พระอุปชาแขกนะคะ วัดบางปลานะคะ ถ้าน้องพูดผิดพลาดประการใดน้องต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ พระอุปชาแขกวัดบางปลานะคะ รุ่นพิเศษนะคะ พศสองสี่แปดแปดนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ องค์ที่หกแถวที่ห้านะคะ หลวงพ่อเอียนะคะ เหรียญหลวงพ่อเอียนะคะ วัดบ้านด่านนะคะ ด้านข้างค่ะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะ สภาพสวยงามแบบนี้นะคะ จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ สองห้าหนึ่งเก้าค่ะ วัดบ้านด่านนะคะ หลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านค่ะ ด้านข้างค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ องค์ที่เจ็ดนะคะ องค์ที่เจ็ดแถวที่ห้านะคะ หลวงพ่อกวยวัดบ้านแคนะคะ หลวงพ่อกวยวัดบ้านแคค่ะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังนะคะ ยกช่อฟ้าศาลาวัดเดิมยางนะคะ ด้านหลังนะคะ งานเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะ สภาพสวยงามแบบนี้นะคะ ลายเส้นคมชัดแบบนี้นะคะ ด้านข้างค่ะ น้องเปิดให้พี่ๆในราคาหกร้อยบาทนะคะ หกร้อยบาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะ สภาพสวยงามแบบนี้เลยนะคะ องค์สุดท้ายนะคะ องค์สุดท้ายนะคะ องค์ที่แปดนะคะ องค์ที่แปดแถวที่ห้านะคะ หลวงพ่อนายนะคะ หลวงพ่อนายนะคะ อินทโรนะคะ วัดบ้านแจ้งอยุธยานะคะ หลวงพ่อนายวัดบ้านแจ้งอยุธยานะคะ ด้าน ด้านบนเป็นห่วง เป็นห่วงเชื่อมโบราณแบบนี้นะคะ ห่วงเป็นห่วงเชื่อมโบราณแบบนี้นะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังมียันมีอักขระแบบนี้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ด้านข้างค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยนะคะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามนะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจองค์ไหน แอดไลน์หาน้องหรือโทรหาน้องได้เลยนะคะ อี พี นี้ถ้าน้องพูดผิดพลาดประการใดหรือน้องหาข้อมูลมาผิดพลาดประการใดน้องต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ อี พี นี้น้องขอจบเพียงแค่นี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ กราบสวัสดีค่ะ ฝากพี่ๆช่วยกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ